ครับใครกำลังฝึกเชื่อมอยู่นะครับ หมายถึงว่าเชื่อมเหล็กบางๆแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับแนะนำให้เชื่อมแบบ แต้มจุดแต้มจุดนะครับแต้มจุดต่อมาเรื่อยๆนะครับคือแต้มยกแต้มยกมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้ปรับไฟสัก70 ถึง 80ก็พอนะครับ แบบนี้เลย นะครับแต้มยกแต้มยกแล้วก็ต่อกันแบบชิดๆแบบนี้เลยมาเรื่อยๆเลยครับคือแต้มยกแต้มยกต่อมาแบบชิดๆไม่ต้องให้ห่างนะครับต่อมาแบบชิดๆเลย นะครับแต้มชิดๆต่อมาใช้เวลาตั้งลวดเชื่อมลงไปสักประมาณ1วิ2วิก็พอนะครับแล้วแต่ความหนาของเหล็กอันนี้ใช้ประมาณสัก1-2วิประมาณนี้ นี่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็การทำงานเพื่อให้งานดีขึ้นให้งานสะดวกนะครับสำหรับช่างเชื่อมเราก็ผมแนะนำเลยถุงมือหนังตัวนี้นะครับเป็นถุงมือหนังที่ว่ามีความนุ่มนวลสูงนะครับแล้วก็ใช้ทนพอสมควรราคาถูกแล้วก็ หยิบจับอะไรง่ายๆเลยนะครับจับถุงมือจับลวดเชื่อมจับก้านเชื่อมอะไรคือสะดวกมันไม่เหมือนถุงมือหนังแบบเก่าๆนะครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับมือใหม่หรือว่ามือเก่า กำลังฝึกเชื่อมได้ถุงมือหนังตัวนี้คือสะดวกแน่นอนเลยนะครับ